เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขอเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติชุด ร่มเกล้าชาวไทย
ร่มเกล้าชาวไทย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ เป็นพระธิดาของหม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากร กับท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากร ประสูติเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ทรงได้รับการเลี้ยงดูอย่างสามัญมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ จึงทรงโปรดการทำงานบ้านและงานหัตถกรรมต่างๆจึงเป็นพื้นฐานอันดีในการปฏิบัติพระกรณียกิจด้านโภชนาการและการสังคมสงเคราะห์ในเวลาต่อมา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจน้อยใหญ่ แบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จนสำเร็จลุล่วงด้วยดีเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยตลอดมา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกิดอุทกภัยร้ายแรงในกรุงเทพมหานคร ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก จึงมีพระดำริร่วมกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี พระธิดา จัดทำโครงการอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากขึ้น เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย ต่อมาได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย โดยทรงดำรงตำแหน่งนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี ทรงเป็นประธานมูลนิธิ ดำเนินงานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและภัยต่างๆอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งพัฒนาต้นแบบในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างครบวงจร สามารถเชื่อมโยงและสนับสนุนให้ภาครัฐและเอกชน ร่วมกันเกื้อกูล ช่วยเหลือประชาชนในยามทุกข์ยากได้เป็นอย่างดี เนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถในวันนี้ พระสกนิกรชาวไทยต่างพร้อมใจกันถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน